วันนี้อาจจะพาทุกคนมาทำบุญนะฮะยกช่อฟ้านะครับโบสถ์แถวบ้านนี่เองนะฮะก่อนจะเข้าวัดนะฮะเราต้องทำบุญก่อน <laughs> มันเป็นธรรมเนียมนะครับแถวบ้านนะครับเป็นการทำบุญอ่ะเนาะอย่าคิดมากนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะบรรยากาศงานก็จะดูครึกครื้นนะครับ นี่คือโบสถ์แถวบ้านแอดนะฮะและนี่ก็คือแม่ของแอดนะฮะเมาท์มอยกับแขกแถวบ้าน <laughs> บอกให้ยกมือแม่ก็จะเก้อเขินหน่อยนะเพราะเขาไม่ชอบออกกล้องนะครับอ่ะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะครับ แต่ก่อนจะไปทำบุญนะฮะอยากให้ทุกคนได้ดูยนโฉมโบสถ์นะฮะวัดโคกโปงหรือวัดหนองขามราชนิมิตรที่อยู่ข้างๆวัดนี่เองนะครับ ว้าว สวยไหมงดงามไหมนะฮะ <laughs> ก็ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับ นี่คือช่อฟ้านะครับประจำโบสถ์นี้เองนะครับ เดี๋ยวอาจจะพาทุกคนนะฮะมาบูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับ ไม่มีราคาตายตัวก็คือแล้วแต่ทุกคนทำบุญนะครับทำบุญเท่าไหร่ศรัทธาเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะฮะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดนะครับ นั่นก็คือการทำบุญใส่บาตรประจำวันเกิดนะครับ เหรียญเขามีให้แลกนะนะฮะเราก็จะหยอดไปหยอดไปนะครับ ทั้งเจ็ดบาทหรือเจ็ดวันนะ แต่วันพฤหัสจะเยอะกว่าทุกวันหน่อย <laughs> กระซิบมันเนาะก็วันเกิดตัวเองอะ <laughs> นะครับ บรรดานะครับญาติมิตรอ่าเขาเรียกอะไรนะแขกผู้มีเกียรติก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าวันนี้มีหมอรำนะใจเกินร้อยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะดูคึกคืนนะฮะใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้ลูกเพจเนี่ยหรือว่าผู้ติดตามเนี่ยนะฮะรวยทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะนะฮะเดี๋ยวเอาเลขเด็ดมาฝาก <laughs> ไหว้พระเสร็จแล้วนะฮะก็ถึงเวลาปิดทองนะครับ ซึ่งก็ที่เราบูชาดอกไม้นั่นแหละเราก็จะมีแผ่นทองติดมาด้วยนะครับ ติดตรงไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับแอดก็จะติดไปเรื่อยๆเนี่ยทริคของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะใครอยากได้อะไรก็ติดตรงนั้นนะก็ลองศึกษาใน Google ดูแล้วกันนะครับ มันเป็นความเชื่อทางบุคคลนะนะครับ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแอดได้สีเขียวนะฮะเขียวเหนียวซับนะฮะทรัพย์สินจะอยู่กับเราเสมอไปนะครับ รวมถึงสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะฮะขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะฮะกับผู้ติดตามของแอดเนี่ยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป ทุกคนทุกคนเถิด <laughs> เป็นยังไงล่ะนะฮะอธิษฐานให้ทุกคนด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะไปเขาเรียกว่าพระป่าสามัคคีนะฮะจัดขึ้นไปอีกหนึ่งอันนะครับ จริงๆแล้วทำทำไปแล้วนะ อันนี้คือทำเพิ่มอีกนะฮะเพื่อที่ให้ดูบริบทมันดูเยอะๆหน่อย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรอะเนาะนะครับตั้งสิบนาทีนะฮะมาทำบุญทั้งทีนะฮะไม่ควรพลาดการถวายผ้าไตรนะต่อพระสงฆ์นะครับแอดก็ให้ทุกคนนะได้ได้บูชาพระไตรแล้วก็เอามาถวายหลวงพี่หลวงพ่อหลวงปู่นะครับทุกๆคนเลยนะฮะโดยเฉพาะไอ้สองแสบที่มาด้วยเนี่ยบอกเลยว่าดื้อสุดๆเลย อ่ะฮะ ถวายนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ในเมื่อที่เรามาทำบุญแล้วนะครับ เราก็ต้องมาแบบเอาให้สุดนะฮะ ทำให้ครบทุกอย่างนะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามเนาะ แต่ว่าแอดเนี่ยก็คือตรงไหนที่มีให้ทำ จุดไหนที่มีให้ทำเนี่ย พาครอบครัวทำหมดเลยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นี่นะฮะ หลังจากถวายพระไตรเสร็จนะ ไอ้สองแสบก็รับพรเต็มๆเลยนะ ดื้อกันจริงๆเลยนะ <laughs> ยิ้มแย้ม ยิ้มเอิบ แล้วก็สุดท้ายแอดก็มากราบลาเจ้าอาวาสนะครับ พระครูศรีแพงนะครับ เจ้าอาวาสหนองขามวัด หนองขามราชนิมิตรนะฮะ ตำบลโคกโป่งนี้เองนะฮะ อ่ะฮะ หมอรำนะฮะ ใจเกินร้อยนะ ใกล้จะทำการแสดงแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ เรายังลืมพลาดอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะ เดี๋ยววันนี้อาจจะมานะครับ ตักไข่นะฮะ เอาที่ตู้เย็นคืน
บังบัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อันนี้ได้ไงนะ
เจ๊ดา เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
วี
รอลุ้นกัน
วีดีอะไร
ห้าร้อย
เมื่อกี้อะไร
มันลูกละยี่สิบอ่ะ ห้าเหรอ ห้าเหรอ
อ่ะ
จักใบเนี่ย พี่บอย พี่บอยจักใบ
ห้าร้อยใบ
โอ้
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยใบ มันต้องด่าน ถ่ายคลิปยังเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่จ้า โอ้ย สี่ร้อยห้าร้อย ตายแล้ว ได้ของใหญ่แล้ว กระทะเดี๋ยว บอสจะบอกว่ากระทะถวายวัดคือเก่าเด้อ
มีความสุขชื่นมื่นกันทั่วหน้าฮะ แล้วก็กลับบ้านกันนะฮะ แต่เหมือนเป็นผู้ประสบภัยเลย
มีหลายก็เฮ็ดหลาย
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
สร้างไว้ซึ่งกองบุญให้แก่ตนเองสะสมไว้ซึ่ง กุศลให้แก่ตนเองเนาะ
ไปเยอะไปเยอะ พี่กอนพี่กอนมาดีพี่กอน
สะสมไว้บารมีเฮ็ดเอาเพิ่นว่าสร้างน้ำทำบุญขออนุโมทนานำเนาะคุณญาติคุณโยมผู้ที่ผู้ที่มาทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะให้เป็นผู้จบผู้งามผู้สวยผู้งามเนาะในภายภาคหน้าต่อไปเงินทองใส่บ่ขาดมือจักเทื่อเนาะ
มาดีมาดีจ้ะ เดี๋ยวเจ๊
บ่เจ็บบ่ป่วยบ่เจ็บบ่ไข้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตครอบครัวเนาะมีแต่แต่ความสุขความเจริญบ่ว่าญาติพี่น้องก็บ่ให้มีผู้ใดผู้ใดผู้หนึ่งไข้ป่วยโรค